ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นได้ทางช่อง สี่ เพชรบุรีเคเบิลทีวี ในช่วงแรกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงต่อไปเวลา หนึ่งนาฬิกา หกนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกา โดยสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด
ข้างในมีห้องแอร์ไว้สำหรับรองแขกผู้มีเกียรติสมมุติว่าอาอากาศร้อนมันก็มาทานได้ แล้วก็อย่างเมนูแนะนำอาหารของเราวัตถุดิบที่มาคือเนื้อปูแกะใหม่ๆทุกวัน หอยตลับผัดน้ำพริกเผาเป็นเมนูแนะนำที่ร้าน มาใหม่ทุกวันปลาก็มาใหม่ทุกวัน แล้วก็มีอาหารปลา มีแกงเนื้อ มีแกงป่าไก่บ้าน มีเนื้อแดด มีทุกอย่าง เมนูแนะนำของร้านที่ลูกค้าสั่งประจำก็คือปลากระพงนึ่งมะนาว เนื้อปูดผงกะหรี่ แล้วก็ปลาทูแดดเดียว ปลาหมึกทอดกระเทียม ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง ถึงเที่ยงคืนนะคะ ร้านตั้งอยู่ตรงโพไร่หวาน ถ้าสังเกตง่ายๆก็ข้าม ข้ามสะพานรถไฟมา ประมาณ สองร้อย เมตร ร้านจะอยู่ขวามือ ถ้ามาจากหาดเจ้าก็เลยหน้าราชภัฏมา เลยตลาดทุ่งลมมา ร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ ค่ะสำหรับ ลูกค้าที่ว่าอยากจะมาทานอาหารแบบมีเด็กๆหรือเป็นครอบครัวหรือ วันเกิดกินแชร์ก็มาสำรองจองโต๊ะได้ข้างในนี่เรารับลูกค้าได้ประมาณห้าสิบคน ข้างนอกได้อีกห้าสิบคนค่ะ คือ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สอง ค่ะ สำรองจองโต๊ะได้เลยค่ะ
สนับสนุนช่วงรายการข่าวโดย พี เอส House บริการห้องพักราคาประทับใจ
สวัสดีค่ะ มาติดตามชมการสรุปข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา จะเป็นข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นเชิญติดตามชมค่ะ
สำนักพระราชวังโดยกรมกิจการในพระบรมวงศานุวงศ์กองงานในพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนำส่งเครื่องมือกู้ภัยประเภทตักทางพระราชทาน แก่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบุรี เพื่อใช้ในการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ผู้แทนพระองค์ มูลนิธิ Miracle of Life ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มอบสิ่งของพระราชทาน ตามโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย ให้แก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี จำนวน หนึ่งพัน ราย รองอธิบดีกรมชลประทาน ฝ่ายบำรุงรักษาติดตามความก้าวหน้า โครงการบรรเทาอุทกภัยเพชรบุรีตอนล่าง ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ โดยได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสภาพตัวเขื่อนอ่างเก็บน้ำแก่งกระจาน บริเวณสันเขื่อน และที่หัวงานประตูระบายน้ำเขื่อนเพชร รวมถึงตรวจสอบการกำจัดวัชพืช สิ่งกีดขวางทางน้ำ และติดตามการก่อสร้างคลองดีเก้า เพื่อเตรียมรับมือกับน้ำหลากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับบริษัทประชารัฐรักสามัคคีเพชรบุรีจำกัด จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ เปิดตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน และส่งเสริมช่องทางการตลาด ตามโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ชุมชนตามวิถีประชารัฐด้วยการตลาด สี่จุดศูนย์ โดยจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าชุมชน สินค้าโอท็อป เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบุรี และช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า คณะกรรมการกลั่นกรองรองรับมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการร่วมประชุมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการโดยเน้นให้นายจ้างและลูกจ้างได้มีส่วนร่วมในการดำเนินการเพื่อให้สถานประกอบการปลอดยาเสพติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยการต่อยอดโครงการโรงงานสีขาวโดยจัดการทำระบบเฝ้าระวังปัญหาอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้มียาเสพติดแพร่ขยายเข้าสู่สถานที่ทำงาน เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานด้านเกลือทะเลของกรมส่งเสริมการเกษตรเจ็ดจังหวัดร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการแนวทางการดำเนินงานขับเคลื่อนการบริหารจัดการเกลือทะเลไทยเพื่อวางแผนการพัฒนาศักยภาพเกลือทะเลไทยโดยมีเป้าหมายที่จะผลิตเกลือให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากลมีช่องทางการจำหน่ายมีตลาดรองรับราคาเกลือทะเลมีเสถียรภาพพื้นที่นาเกลือได้รับการจัดการอย่างเหมาะสมและเกิดความยั่งยืน พระครูโกศลวัชรธรรมเจ้าอาวาสวัดทองนพคุณมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดทุนทุนละห้าร้อยบาทรวมเป็นเงิน ห้าหมื่นห้าพัน บาทเพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลนให้มีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่องและเป็นการแบ่งเบาภาระทางเศรษฐกิจของผู้ปกครอง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในพิธีมอบโฉนดที่ดินให้แก่พระครูไพบูลย์วัชรกิจเจ้าอาวาสวัดอรัญญารามตำบลมาบปลาเขาอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีหลังวัดอรัญญารามประกาศตั้งเป็นวัดในพระพุทธศาสนาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด แต่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทางวัดจึงได้ยื่นเรื่องขอออกโฉนดที่ดินกระทั่งขั้นตอนการขอโฉนดที่ดินเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยดังกล่าว เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับงานประมูลทะเบียนรถหมวดอักษรกอไก่ทอทงการเงินมั่งคั่งธุรกิจยั่งยืนซึ่งในครั้งนี้ได้ยอดการประมูลรวมทั้งหมดกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทโดยรายได้จากการประมูลทั้งหมดจะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนำมาสนับสนุนงบประมาณแผ่นดินเพื่อนำมาใช้ในกิจกรรมลดอุบัติเหตุทางถนนการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุทางถนนและส่วนหนึ่งนำมาซื้ออุปกรณ์สำหรับผู้พิการที่ประสบภัยทางถนนต่อไป อำเภอเขาย้อยเปิดตลาดสามชุมตามโครงการพัฒนาตลาดสินค้าเกษตรประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ที่บริเวณฝายน้ำล้น นาทัมโบ เขาอีบิด ริมถนนสายเพชรเกษมเนินรัก หมู่ที่สี่ บ้านคีรีวงศ์ ตำบลหนองชุมพลเหนือ อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในด้านตลาด ในพื้นที่ให้กับเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และส่งเสริมให้เกษตรกรและประชาชนในพื้นที่มีรายได้เพิ่มมากขึ้น ชาวตำบลท่าไม้รวก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีกว่า หนึ่งร้อย คน ร่วมประชุมเพื่อปรึกษาหารือเรื่องคลองดีหนึ่ง ที่กรมชลประทานจะสร้างเพื่อป้องกันน้ำท่วมจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งมีเส้นทางผ่านพื้นที่บ้านหนองชุมแสงล่าง บ้านหนองชุมแสงกลาง และบ้านหนองชุมแสงบน แต่ทางกรมชลประทานไม่มีการแจ้งให้ชาวบ้านทราบ ซึ่งผลการปรึกษาหารือ ชาวบ้านมีมติไม่ให้สร้างคลองดีหนึ่ง เพราะทำให้เดือดร้อน เนื่องจากคลองดีหนึ่งที่จะสร้างนั้น จะผ่านบ้านเรือนราษฎรชุมชน และที่ดินทำกิน ต้องมีการเวนคืนที่ดิน เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชะอำควบคุมตัวนายชุติเทพสว่างจิต อายุ ยี่สิบหก ปี ชาวอำเภอชะอำมาสอบสวน หลังก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงพระมหาโกมล อาจารย์สุโภ ที่ปรึกษาเจ้าอาวาสวัดชะอำคีรี ได้รับบาดเจ็บ เบื้องต้นนายชุติเทพสารภาพว่าโกรธแค้นที่พระมหาโกมล ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงของตนเอง ได้ดุว่าตนในขณะที่บวชพระอยู่ที่วัดชะอำคีรีว่าอ่านหนังสือไม่ออก สวดมนต์ไม่ได้กระทั่งตนเองเครียด ทนไม่ไหว จึงลาสึกกลางพรรษา แต่ด้วยความโกรธแค้น จึงไปขโมยปืนของพ่อมาก่อเหตุดังกล่าว
บันทึกในอดีต วันที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันหกสิบห้า เรือวิกตอเรีย หนึ่งในคณะเรือห้าลำ ที่ออกไปสำรวจดินแดนตะวันออก ออกจากท่าเรือในปี สองพันหกสิบสอง โดยกัปตัน เซบาสเตียน เอลกาโน หรือผู้รอดชีวิต สิบเจ็ด คน จาก สองร้อยหกสิบห้า คน ที่เดินทางไปพร้อมกับเฟอร์ดินานด์ มาเจลแลน กลับถึงสเปน นับเป็นเรือลำแรกที่ประสบความสำเร็จในการเดินเรือรอบโลก
เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเขาย้อยเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุหลังได้รับแจ้งว่าพระยศพลไทยงามศิลป์หรือพระเอกอายุ สี่สิบสี่ ปีรักษาการเจ้าอาวาสวัดเทพประธานนิมิตรผูกคอตนเองมรณภาพเบื้องต้นพบกระดาษจำนวนสามแผ่นเขียนด้วยลายมือพระยศพลเป็นจดหมายลาตายขณะที่บริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือลักษณะผิดปกติใดๆเบื้องต้นญาติไม่ติดใจในสาเหตุการมรณภาพของพระยศพลแต่อย่างใด
ช่วงที่ติดตามชมข่าวบริการค่ะ
สนับสนุนข่าวโดยเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาโรบินสันเพชรบุรี สอบถามโปรแกรมหนัง โทร ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง ช่องทางการติดต่อห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรบุรีเคเบิลทีวี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า หก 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 แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ติดต่อฝ่ายข่าวต่อ หนึ่งสอง หรือที่แฟนเพจ Facebook ข่าวเพชรบุรีโดยเพชรบุรีเคเบิลทีวี แฟกซ์ต่อ หนึ่งสาม ฝ่ายบัญชีต่อ หนึ่งสี่ ฝ่ายช่างติดต่องานติดตั้งและซ่อมบำรุงต่อ หนึ่งแปด หรือที่สายด่วน ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สอง ห้า ห้า สอง เก้า
ข้างในมีห้องแอร์ไว้สำหรับรองแขกผู้มีเกียรติสมมุติว่า อากาศร้อนมันก็มาทานได้แล้วก็อย่างเมนูแนะนำอาหารของเราวัตถุดิบที่มาคือเนื้อปูแกะใหม่ๆทุกวันหอยตลับผัดน้ำพริกเผาเป็นเมนูแนะนำที่ร้าน มาใหม่ทุกวันปลาก็มาใหม่ทุกวันแล้วก็มีอาหารปลามีแกงเนื้อมีแกงป่าไก่บ้านมีเนื้อแดดมีทุกอย่างเมนูแนะนำของร้านที่ลูกค้าสั่งประจำก็คือปลากระพงนึ่งมะนาวเนื้อปูดผงกะหรี่แล้วก็ปลาทูแดดเดียว ปลาหมึกทอดกระเทียม ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง ถึง เที่ยงคืนนะคะร้านตั้งอยู่ตรงโพไร่หวานถ้าสังเกตง่ายๆก็ข้าม ข้ามสะพานรถไฟมา ประมาณสองร้อยเมตรร้านจะอยู่ขวามือถ้ามาจากหาดเจ้าก็เลยหน้าราชภัฏมา เลยตลาดทุ่งลมมาร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ ค่ะสำหรับ ลูกค้าที่ว่าอยากจะมาทานอาหารแบบมีเด็กๆหรือเป็นครอบครัวหรือ วันเกิดกินแชร์ก็มาสำรองจองโต๊ะได้ข้างในนี่เรารับลูกค้าได้ประมาณห้าสิบคนข้างนอกได้อีกห้าสิบคนค่ะ คือศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สองค่ะสำรองจองโต๊ะได้เลยค่ะ
พี เอส House ห้องพักกลางเมืองราคาประทับใจ ห้องพักรายวันเพียงวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท พิเศษห้องพักชั่วคราวเหลือเพียง สองร้อย บาท จากราคาปกติ สองร้อยห้าสิบ บาท พี เอส House ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลโพไร่หวาน ทางไปราชภัฏเพชรบุรี ข้ามทางรถไฟไปประมาณ ห้าร้อย เมตร อยู่ทางขวามือ สำรองห้องพักได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า เก้า สาม หก สาม แปด คุณพุทธิพงศ์ผู้จัดการ พี เอส House
ทั้งหมดก็เป็นการสรุปข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ที่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทุกท่านผมวิษณุตราชูวนิชนะครับประธานกิตติมศักดิ์ วาย อี ซี หอการค้าเพชรบุรีวันนี้ต้องขอขอบคุณทางเคเบิลท้องถิ่นเพชรบุรีนะครับที่ให้โอกาสผมได้พาทางเคเบิลมาทำความรู้จักกับธุรกิจท้องถิ่นของจังหวัดเพชรบุรีซึ่งวันนี้ธุรกิจแรกที่เราจะแนะนำให้ท่านรู้จักคือหนึ่งในสมาชิกของทีมงาน วาย อี ซี หอการค้าเพชรบุรีคือบริษัทสยามวรดา ห้าเก้า เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูกันนะครับว่าธุรกิจนี้มีความเป็นมาอย่างไรมีความน่าสนใจตรงไหนและมีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจของจังหวัดเพชรบุรีอย่างไรบ้างนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เขาทำนั้น มีอะไรที่โดดเด่นสร้างชื่อเสียงอะไรให้กับจังหวัดเพชรบุรีของเรานะครับขอเชิญทุกท่านติดตามและเข้ามาชมกันดูนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนกศิรดาโกไสยพัฒน์ประธานกรรมการบริษัทสยามวรดา ห้าเก้า จำกัดค่ะ วรดาคือผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปสกัดมาจากน้ำมันหอมระเหยธรรมชาติ ซึ่งเราได้คิดค้นตัวนี้มาเพื่อช่วยให้ผู้คนได้ผ่อนคลายความตึงเครียด แทรกซึมเข้าไปในชีวิตประจำวันของคนทำงาน ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนวรดาของเรานะคะ จุดเริ่มต้นเนี่ยเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากข้าวแช่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ คือการถ่ายทอดความรู้สึกของการนั่งรับประทานข้าวแช่ ด้วยความหอมเย็นสดชื่นผ่อนคลาย ในครั้งแรกได้คิดค้นขึ้นมาว่าเราจะทำยังไงให้ความรู้สึกสดชื่นหอมเย็นผ่อนคลาย โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งทานข้าวแช่ในทุกๆ ครั้ง แล้วเราได้พกพาความรู้สึก ดีๆแบบนี้ค่ะ ไปได้ทุกที่ทุกเวลา นกเลยกลับมานั่งคิดค้นผลิตภัณฑ์ตัวแรกออกมาเป็นคือผลิตภัณฑ์ Cooling Oil ค่ะ Cooling Oil นะคะ มีความรู้สึกที่ได้ใช้ก็คือหอมเย็นสดชื่นผ่อนคลาย เหมือนได้ไปรับประทานข้าวแช่ในจังหวัดเพชรบุรีเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของวรดานะคะ หลังจากที่เราคิดค้นว่าเราจะเข้าไปแทรกซึม ในชีวิตประจำวันของผู้คนทำงานให้ ช่วยในการผ่อนคลายความเครียดค่ะ จึงคิดค้นต่อยอดจากเริ่มต้นจาก Cooling Oil นะคะ ที่ช่วยบรรเทาอาการปวดหัวไมเกรนคลายเครียดค่ะ แล้วก็จะมีเป็นผลิตภัณฑ์ที่ สำหรับคนที่เป็นโรคออฟฟิศซินโดรมนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ตัว ครีมยาครีมสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของบรรเทาอาการปวดเมื่อย แล้วก็จะมีในเรื่องของ สเปรย์ฉีดหมอนค่ะตัวนี้นะคะ จะช่วยทำให้เวลาที่เราฉีดไปที่หมอนแล้วน้ำมันหอมระเหยเนี่ยจะทำให้เรานอนหลับง่ายขึ้นหลับลึกขึ้นหลับสบายขึ้น แล้วเราก็จะมีในเรื่องของการใช้กลิ่นในการของเอ่อน้ำมันบำรุงผิวที่เป็นพรีเมียมสำหรับคนที่มีผิวแห้งกร้าน เพราะการที่เรามีผิวแห้งเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรานอนหลับไม่สบายค่ะ อันนี้จะเป็น after bath ใช้หลังอาบน้ำจะทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่นด้วยค่ะ และล่าสุดนะคะ เราได้มีการคิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ของแบรนด์วรดาขึ้นมาเป็นยาสีฟันค่ะ ซึ่งเราใช้พืชเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบุรีคือมะนาวนะคะ ที่เป็นพืช จี ไอ ของจังหวัดเพชรบุรี ในการที่เราไปสกัดน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกมะนาว มาทำเป็นยาสีฟันค่ะ ซึ่งเรายาสีฟันของเราตัวนี้นะคะ ได้รับการรับรองจากกระทรวงวิทยาศาสตร์ค่ะ ในช่วยในเรื่องการฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปากได้จริงด้วย แล้วก็ถ้าได้ลองใช้นะคะ จะมีกลิ่นหอมมะนาวที่สดชื่นเวลาแปรงฟันหอมเย็นสดชื่นผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ สินค้าเด่นของวรดานะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Cooling Oil ค่ะ Cooling Oil เป็นน้ำมันที่สกัดจากน้ำมันมิ้นท์แล้วก็มีวิธีใช้ง่ายๆนะคะ ถ้าใครลองแล้วจะติดใจทุกคนเลยค่ะ วิธีใช้นะคะก็จะเป็นอันนี้เปิดมาค่ะ กดไปที่ฝ่ามือนะคะหนึ่งหยดค่ะ ค่ะ แล้วก็เราก็ถูให้อุ่นๆนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ค่อยๆสูดดมเบาๆค่ะ สดชื่นมากเลยค่ะ แล้วก็เราก็ลูบที่ต้นคอแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเย็นสบาย สำหรับคนที่นั่งทำงานนานๆ การที่ลูบที่ต้นคอตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้คลายบรรเทาอาการปวดเมื่อยคอด้วยค่ะ ว าย อี ซี ค่ะคือการรวมตัวของผู้ประกอบการรุ่นใหม่ค่ะในจังหวัดเพชรบุรี เราจึงมีแนวคิดว่าการที่เข้ามาอยู่ วาย อี ซี อะค่ะคือการแลกเปลี่ยนความคิดของผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่ยังแบบเพิ่งจบใหม่ไฟแรงหรือเป็นกลุ่มผู้ประกอบการที่มีแนวคิดตรงกัน ทีนี้การที่เราเข้ามาอยู่รวมตัวกันตรงนี้ค่ะก็จะได้มีการแลกเปลี่ยนทัศนคติในการทำธุรกิจต่างๆแล้วก็มีเพื่อนทางธุรกิจนะคะ ซึ่งพอเรามีเพื่อนทางธุรกิจแล้วเนี่ย แต่ละคนเนี่ยก็สามารถที่จะแชร์ประสบการณ์ไอเดียต่างๆ การรวมตัวกันนะคะมันก็เลยจะทำให้สร้างศักยภาพในการส่งเสริมธุรกิจของจังหวัดเพชรบุรีให้เติบโตขึ้น เพราะว่า วาย อี ซี เนี่ยยังมีส่วนในการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่เป็นชุมชนในจังหวัดเพชรบุรีนะคะให้เขาสามารถต่อยอดและพัฒนาสินค้าต่างๆให้สร้างมูลค่าเพิ่มอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อยากเข้ามารวมตัวในกลุ่ม วาย อี ซี ค่ะเพื่อที่จะได้พัฒนาจังหวัดให้ดียิ่งยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกกับ วาย อี ซี จังหวัดเพชรบุรีนะคะก็สามารถติดต่อเราได้ทาง เฟซบุ๊กค่ะเรามีเพจที่ชื่อว่า วาย อี ซี หอการค้าจังหวัดเพชรบุรีนะคะเราสามารถติดตาม การทำร่วมกิจกรรมต่างๆของ วาย อี ซี จังหวัดเพชรบุรีได้ตามเพจ วาย อี ซี หอการค้าเพชรบุรีนะคะและอีกช่องทางหนึ่งก็คือสามารถเข้าไปสมัครได้ที่ หอการค้าจังหวัดเพชรบุรีค่ะซึ่งสำนักงานนะคะตั้งอยู่ที่ข้างๆโรงพยาบาลกรุงเทพเพชรบุรีค่ะก็สามารถไปสมัครได้ที่นั่น วรดานะคะได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงพาณิชย์นะคะกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงวิทยาศาสตร์และกรมพัฒนาชุมชนค่ะ ล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะคะวรดาได้รับรางวัล The Best ASEAN Brand ค่ะในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ และเราก็ได้รับรางวัล Product Champion ของโครงการบ้านเพชรเพลินดินค่ะได้รับรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีค่ะวรดานะคะมีโอกาสได้เข้าร่วมประกวดในโครงการต่างๆนะคะเลยเป็นที่มาของการที่เราได้มีโอกาสไปออกบูธในต่างประเทศในหลายๆประเทศค่ะตั้งแต่ประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่นนะคะก็ในการออกบูธของเราค่ะเป็นการทดสอบตลาดอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเราไปมาหลายครั้งนะคะได้รับการตอบรับที่ดีมากค่ะในประเทศญี่ปุ่นและประเทศจีนค่ะก็คือชื่นชอบใน product สินค้าของวรดาค่ะ ปัจจุบันวรดานะคะทำการตลาด สอง ช่องทางค่ะ ด้วยออฟไลน์และออนไลน์นะคะ ออฟไลน์เนี่ยเรามีวางขายตามจุดจำหน่ายร้านขายของฝากของจังหวัดเพชรบุรี ก็จะเป็นเช่นนะคะ จะมีที่พันสุขฟู้ดแอนด์ฟาร์มที่ชะอำค่ะ แล้วก็จะมีนันทวันที่เป็นร้านขายของฝากชื่อดังอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะ แล้วก็จะมีร้านขายของฝากข้าวตังสุขันธาค่ะ แล้วก็จะมีอื่นๆอีกมากมายนะคะ ตามร้านขายกาแฟค่ะ แล้วส่วนถ้าเป็นออฟไลน์นะคะ เราจะมี ช่องทางการจำหน่ายที่ ไลน์ แอดค่ะ ไลน์ แอดของเรานะคะคือ แอทวรดา แล้วก็จะมีที่ Facebook Facebook ก็จะเป็นชื่อวรดาไทยแลนด์ค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะมาซื้อสินค้าที่หน้าร้านวรดานะคะ ก็มาง่ายๆเลยค่ะวรดาร้านวรดานะคะ จะอยู่ทางเส้นมาราชภัฏเพชรบุรีค่ะ ก็คือข้ามทางรถไฟมาหนึ่งกิโลนะคะ ร้านของเราจะอยู่เป็นอาคารพาณิชย์ตึกสามชั้นค่ะ อยู่ทางซ้ายมือจากทางรถไฟที่จะข้ามไปราชภัฏนะคะ แค่เพียงหนึ่งกิโลถ้าเกิดว่าใครสนใจผลิตภัณฑ์วรดาหรือไม่รู้จะมาซื้อหรือเดินทางมาได้ยังไงนะคะ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ วรดานะคะ ผลัดสะแห่งความสุขสุนทรีแห่งความผ่อนคลาย เป็นหนึ่งของความภาคภูมิใจของคนจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ที่ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยการใช้น้ำมันหอมระเหยสกัด ใช้ศาสตร์ของกลิ่นบำบัด ให้กับผู้คนได้ผ่อนคลายความเครียดนะคะ ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของวรดานะคะ ก็สามารถเข้ามาทดลองได้ที่ช็อปของวรดาค่ะ ขอฝากสินค้า โอท็อปพรีเมียมของจังหวัดเพชรบุรีนะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆในจังหวัดเพชรบุรีไว้ให้กับคนจังหวัดเพชรบุรีได้ทดลองใช้ได้ค่ะ